หลายคนมีปัญหาฟันหน้าหลอตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆแล้วกังวลว่าจะทำยังไงดีให้ยิ้มมั่นใจมากขึ้น นัทก็มีฟันปลอมสองแบบมาแนะนำเป็นแบบถอดใส่ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่าแบบติดแน่นเช่นพวกรากเทียม แบบแรกฟันปลอมฐานพลาสติกแบบธรรมดา ถ้าเป็นฟันหน้าก็จะแนะนำไม่ใส่ตะขอ เพราะจะเนียนกว่าทำให้ไม่รู้ว่าเราใส่ฟันปลอม
สำหรับบางคนที่กลัวหลุดเราก็อาจจะใช้ครีมติดฟันปลอมเสริมความแน่นตอนใส่ ให้มั่นใจขึ้นว่าฟันปลอมจะไม่หลุดระหว่างวัน และครีมติดฟันปลอมก็สามารถลดเศษอาหารที่ติดใต้ฐานฟันปลอมได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
และติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง แบบที่สอง ฟันปลอมในรีเทนเนอร์ แบบนี้จะฮิตมากในหมู่น้องๆวัยรุ่น จะแน่นกว่าแบบแรกเพราะแบบนี้จะมีลวดรอบ แต่ข้อเสียคือใส่ฐานข้าวไม่ได้ และไม่สามารถทำได้ในคนไข้ที่ฟันซ้อนเก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นฟันปลอมแบบไหน การทำความสะอาดก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะมีผลต่อการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เดี๋ยวนี้มีตัวช่วยที่ทำให้ฟันปลอมของเราใหม่อยู่เสมอ ก็คือเม็ดฟู่ทำความสะอาดฟันปลอม
แค่นำฟันปลอมใส่แก้วแล้วใส่น้ำให้ท่วม จากนั้นฉีกเม็ดฟู่ ใส่ลงไปในแก้วรอ สาม นาที ครบ สาม นาทีก็นำฟันปลอมขึ้นมาแปรงเบาๆ แล้วล้างน้ำ
เท่านี้ก็จะช่วยให้ฟันปลอมใหม่และสะอาด เพราะเม็ดฟู่จะช่วยขจัดคราบและฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และรอยยิ้มเป็นเรื่องที่รอไม่ได้ Smile Can't Wait ตอนนี้มูลนิธิทันตแพทยศาสตร์มหิดลเพื่อกองทุนเติมรอยยิ้มคืนความสุข เชิญชวนร่วมบริจาคเพื่อมอบฟันเทียม เปลี่ยนชีวิตผู้สูงวัยให้กลับมายิ้มสดใส หากผู้ใดสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางต่อไปนี้ได้เลยนะคะ เพราะรอยยิ้มไม่ควรต้องรอ ความสุขก็เช่นกันค่ะ